นักเรียนประถมใช้ iPad รุ่นไหนดี หลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าพี่คะหนูอยู่มัธยมเองค่ะ หนูจะใช้ iPad รุ่นอะไรดีคะพี่ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องดูงบของคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ ว่ามีงบอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ถ้าจะให้แนะนำรุ่นที่ถูกและดีที่สุดนะคะ ก็จะเป็น iPad Gen เก้า เลยค่ะ ตัว iPad Gen เก้า นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปแน่นอนนะคะ ถึงจะเป็นดีไซน์แบบเก่าเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นน้องประถมใช้เนี่ยบอกเลยนะคะ ว่าช่วยในเรื่องของการเรียนได้ดีเลย เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ สามารถใช้จดใช้เรียนใช้เขียนใช้วาดได้แบบลื่นไหลสุดๆ ส่วนปากกาที่ใช้คู่กับ iPad รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็น Apple Pencil หนึ่ง ค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่หลักหมื่นนิดๆนะคะ รวมปากกาแล้วเนี่ยก็ไม่ถึง สองหมื่น แน่นอนค่ะ ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเปิดผ่อนกับ Salmon Phone ได้นะ หรือถ้าใครเนี่ยที่พ่อแม่ไม่มีงบน้องๆ อยากจะเปิดผ่อนเองเนี่ยก็สามารถเปิดผ่อนได้นะคะ เพราะร้านเราเนี่ยไม่จำกัดอายุในการผ่อนค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักแชทมาได้เลยนะ